วันนี้เนี่ยเป็นเรื่องของหน้าที่ของมิตรของเพื่อนที่ดี เราควรจะทำหน้าที่อย่างไร อันนี้ก็ได้ไอเดียมาจากพี่พักหลังจากที่ ได้พูดคุยกันมา ระยะหนึ่งแล้วก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะ จริงๆแล้วสิ่งที่มันใกล้ตัวเราที่สุด แล้วมันจะเป็นประโยชน์กับทุกๆท่าน น่าจะเริ่มที่จะขยายความแล้วก็ใส่ ลงลึกไปในรายละเอียดมากยิ่งขึ้นนะ หลวงพี่มั่นใจว่าทุกคนนั้นมีเพื่อน แล้วก็ทุกคนก็ มีเพื่อนมากเพื่อนน้อยแตกต่างกันไป บางคนอาจจะบอกว่า ฉันไม่มีเพื่อนเลย ไม่เคยมีเพื่อนเลย มีแต่หมากับแมว ทุกวันนี้อยู่กับเจ้าแมวเหมียว อยู่กับเจ้า ไม่ค่อยอยากจะคุยใคร ไม่ค่อยอยากจะคบกับใครนะ บางคนอาจจะมีอารมณ์แบบนี้ อาจจะ ถ้าใครมีอารมณ์อย่างนี้มากๆ ก็อาจจะต้องไปเข้าคอร์ส อบรมกับหลวงพี่สัจจทิโกสักนิดหนึ่ง บางที เราอาจจะไปสะดุดใจ สะดุดกับปัญหาอะไรในชีวิตอะไรบางอย่างที่มันผ่านมาแล้ว มันไม่เคลียร์นะ มันไม่อโหสิกรรมอย่างแท้จริง มันก็เลยกลายเป็นปมเหมือนปมพยาบาทเล็กๆ ที่ มันเป็นปุ่มอยู่ในใจ พอเอามือเลื่อนไปก็สะดุดทุกทีก็ไม่ค่อยอยากที่จะ ใจมันไม่เกลี้ยงนะ ใจมันเป็นปุ่มเป็นปม มันใจมันไม่เกลี้ยงไม่ใส พอใจมันไม่เกลี้ยงไม่ใส มันทำอะไรมันก็จะแบบ มันเหมือนมีอะไรอยู่นิดนึง แต่ก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรบางที เพราะฉะนั้นก็ต้องไปหาทางที่จะ ทำใจให้เราเกลี้ยงให้ใส นะฮะ แต่ใครนึกอะไรไม่ออกนะ ก็นั่งสมาธิแล้วก็พิจารณาตัวเองไปเรื่อยๆ นั่งสมาธิพิจารณาตัวเอง นั่งสมาธิพิจารณาตัวเอง แล้วก็จดบันทึก นะฮะ กระบวนการเกิดขึ้นของใจเราวันนี้ ใจอะไรเรามากระทบอะไรยังไง เรารู้สึกยังไง เราปรับวางใจยังไง เราแก้ไขยังไง ค่อยๆทำเป็น journal ประจำชีวิตของเราไปเรื่อยๆ พอตอนที่เราทุกข์ ตอนที่เราเจ็บ ตอนที่เราช้ำ ตอนที่เราไปไม่ไหว ไปไม่ได้ รู้สึกว่ามัน คับข้อง อึดอัดคับข้องไปหมด ลองไปเอา journal ที่เราเขียนตรงนั้นมาดูมาอ่าน เพราะว่า ใครเนี่ยก็ไม่สามารถสอนเราได้ดีเท่ากับตัวเราเอง ตอนที่ตัวเราเองกำลังใจใสๆใจเกลี้ยงๆนั่นแหละสอนดีชะมัดเลยตอนนั้น เพราะฉะนั้นถ้าจะไปหวังพึ่งคนนู้นคนนี้ เพื่อให้คนนู้นคนนี้มาสอนเนี่ย มันยากนะ 10 สังฆราชจะมาพูดให้เราเปลี่ยนจิตเปลี่ยนใจเนี่ย สังฆราชมรณภาพไปไม่รู้กี่องค์ก็เปลี่ยนใจไปไม่ได้ บางที จิตมันดื้อ มันดื้อมาก ก็ ต้องปรับที่ตัวนั่นแหละ นะฮะ พระพุทธเจ้าเลยก็ต้องบอกว่าตนเป็นที่พึ่งแห่งตน นะ คนอื่นใครเล่าจะเป็นที่พึ่งได้ ก็นั่นแหละ เราจะฝ่าชีวิต เราจะฝ่าอุปสรรค เราจะฝ่าปัญหาของตัวของตนเราไปได้ทั้งหมดเนี่ย คนอื่นเขาได้แค่ชี้นะ เขาได้แค่นำนะ แต่เขาทำให้เราไม่ได้หรอก เขาจะทำได้ก็แค่เรื่องภายนอกทางด้านกายภาพ เขาอาจจะช่วยส่งเสริมเรื่องเงิน ในการแก้ไขปัญหาชีวิตให้เรา เขาอาจจะส่งเสริมเรื่องตำแหน่งเขาอาจจะส่งเสริมเรื่องทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัวแต่ว่าท้ายที่สุด มันก็ไม่เกิดประโยชน์อะไร มากขนาดนั้นหรอกมันเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้มากขนาดนั้นหรอก ต่อให้ให้เงินไปเป็นร้อยล้านพันล้าน ถามว่าถ้านิสัยมันยังเป็นเหมือนเดิม mindset มันยังอยู่ในกรอบเดิมๆ ความมีอคติความมีพยาบาท ความใจแคบมันมีเท่าเดิมมันไม่ได้ลดลาวาศอกลงไปเลยเนี่ย ก็ยากที่จะขุดและยากที่จะแก้ไขอะไรได้ ถึงตอนนั้นเงินไม่ได้ช่วยอะไร ถ้าใจมันยังเป็นอย่างนั้นอยู่ เพราะฉะนั้น สิ่งภายนอกทั้งหลายทั้งปวงเป็นปัจจัยเบื้องต้นเป็นปัจจัยพื้นฐาน ที่ก็ยังไม่สู้เท่ากับตัวเราเอง ที่จะฮึดขึ้นมาแล้วก็แก้ไขได้ เพราะฉะนั้นวันนี้ หน้าที่ของเพื่อนที่ดีในทิศ6ซึ่งเราอาจจะเคยฟังผ่านไปฟังมาบางทีฟังทีเนี่ยฟังเป็นทิศฟังเป็นข้อฟังมันทั้งหมด6ทิศเลยบางทีก็เบลอๆไม่รู้จะเอาทิศไหนเป็นทิศไหนสลับสับทิศไปหมดแล้วก็รู้สึกว่า โอ้โหงงทิศนะหลวงพี่ เอาไหนมันสักทิศหนึ่งแล้วก็ให้ผมไปแบบ ได้เอาไปใช้อย่างนี้ไหมอะไรเงี้ยจริงๆแล้วธรรมะของพระพุทธเจ้าเอาสักข้อหนึ่งไปทำให้มันดีที่สุดก็ ข้อไหนก็ข้อนั้นนั่นแหละมันก็เชื่อมถึงกันได้หมดโดยที่ เป็นอัตโนมัติถ้าเกิดว่าใจมันเชื่อมได้นะ คือถ้าใจมีสติ แล้วก็เป็นสมาธิใจสงบมีความสุข มีความรู้สึกว่า เรายิ้มได้จากภายในยิ้มได้ทุกวัน ยิ้มโดยปราศจาก ความรู้สึกเป็นห่วงเป็นกังวลความรู้สึกตะขิดตะขวงใจอะไรใดๆทั้งสิ้น ยิ้มไปเถอะ คนไทยนี่เรานิสัย จริงๆแล้วเหมาะสมกับการประพฤติปฏิบัติธรรมมาก จะว่าไปแล้วสายการปฏิบัติ ในการปฏิบัติสมาธิในประเทศไทยเนี่ยนับว่ามากที่สุดในโลกด้วยซ้ำไป มีความเจริญรุ่งเรืองในด้านการฝึกจิตใจบรรดาครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ฝ่ายกรรมฐานทั้งสมถกรรมฐานและก็วิปัสสนากรรมฐานเนี่ย มีอยู่มากมายในประเทศไทย ให้ท่านได้เลือกเอาตามจริตอัธยาศัยสิ่งที่สั่งสมมาด้วยซ้ำ ฝรั่งมังค่า เอาแค่ว่าประเทศ เมียนมาประเทศใกล้เพื่อนบ้านใกล้เคียงเรา ก็ไม่ได้มีครูบาอาจารย์ที่สอนสมาธิได้ หลากหลาย ในวิสุทธิมรรคมีถึง40วิธีประเทศไทยก็มีเกือบครบทั้งหมด และแต่ละองค์แต่ละองค์ก็ มีความฉกาจในเรื่องของ การฝึกปฏิบัติที่เข้มข้น เข้มขลัง แล้วก็ลึกซึ้งในด้านที่ตนเองถนัดทั้งสิ้นเลย เพราะฉะนั้นประเทศไทยนี่แหละ เป็นประเทศที่เหมาะนะบุคคลที่เกิดมากับสิ่งแวดล้อม กับสภาวะธรรมชาติ กับเรื่องราววิถีชีวิตวัฒนธรรมประเพณีที่เอื้อต่อการประพฤติปฏิบัติธรรมอย่างที่สุดแล้ว เพราะฉะนั้นเราอย่า ทำให้โอกาสดีๆที่มันเกิดขึ้นในชีวิตของเราชาตินี้เนี่ยมันหลุดล่อนหายไป อย่างไร้ค่าไร้ประโยชน์เลย พระอาจารย์เจ้าทั้งหลายก็พูดอุตสาห์เทศ เป็นภาษาไทยกันเยอะแยะทั่วน่านฟ้าเมืองไทยนะมีกันเต็มคลับเฮาส์ไปหมด มีกันเต็ม YouTube ไปหมดเลย จะกระชากกิเลสตัวเองได้ขนาดไหนทั้งหลวงพ่อชาหลวงพ่อพุทธทาส สารพัดหลวงพ่อที่จะ มีธรรมะหลวงพ่อจรงหลวงพ่อจรัญต่างๆมากมายเยอะแยะ เพราะฉะนั้นจริตอัธยาศัยของเรานั้นเป็นแบบใดแบบใดคุ้นเคยกับเรื่องอย่างไร เราก็ศึกษาแล้วก็ทำให้จริงๆจังๆ ในสิ่งนั้นเถิด แล้วก็ถ้าจะเปิดใจสักหน่อย เรียนรู้ให้กว้างขวางมากขึ้น รับรู้รับทราบแล้วก็ลองฝึกปฏิบัติให้กว้างขวางให้ตรงจิตตรงใจของเรามากขึ้น ก็จะได้พบกับสิ่งที่ เป็นประโยชน์ แล้วก็เป็นสาระกับชีวิตของเรา สำหรับวันนี้ก็คือ เรื่องก็มิตรเป็นทิศเบื้องซ้าย อันมิตรพึงบำรุงได้ด้วย หน้าที่5ประการก็คือ1เนี่ยหน้าที่ของมิตรในทิศ6นะข้อที่1ให้ปันกัน ก็คือรู้จักให้กันนั่นเองแบ่งอะไรให้กัน2พูดกันด้วยถ้อยคำอันเป็นที่รัก พูดด้วยถ้อยคำอันเป็นที่รัก ก็คือมีปิยวาจาข้อแรกก็คือการให้ทานนั่นเอง ข้อที่2มีปิยวาจาข้อที่3ช่วยเหลือในประโยชน์ของเพื่อน ก็คืออัตถจริยานั่นคือประพฤติตนให้เป็นประโยชน์ นะฮะ เพื่อนขาดเหลืออะไร มีความจำเป็นอะไรก็ ส่งต่อความช่วยเหลือเหล่านั้นอย่างเต็มที่ ข้อที่4ประพฤติตนเสมอต้นเสมอปลาย สมานตตา ความเสมอต้นเสมอปลายของเราดูได้จากอะไร ดูได้จากความต่อเนื่องแล้วก็วินัย ถ้าเราให้เขาอย่างต่อเนื่อง นะฮะแล้วก็เพื่อนก็ควรจะรู้จักเรียนรู้ที่จะให้ตอบอย่างต่อเนื่องด้วยนะไม่ใช่เอะอะไรให้อย่างเดียวนะก็ต้องดูว่าณเวลานี้เขาต้องการคำพูดที่ดีเป็นปิยวาจาก็เพียงพอณเวลานี้ ความรู้ ซึ่งเป็นเหมือน สิ่งที่เราช่วยเหลือแล้วก็เป็นประโยชน์มากที่สุด จำเป็นกับเพื่อนเราก็ควรให้ความรู้ ตรงนี้ถึงเวลา ที่จะให้ความช่วยเหลือด้วยแรงด้วยแรงกาย สิ่งที่เราทุ่มเทไปให้มันก็เกิดประโยชน์กับเขา เขาพลิกชีวิตได้ด้วยสิ่งที่เราทำ เราก็ทำส่งเสริมเขา เพราะฉะนั้นการมีวินัย กับเรื่องทั้งสามเรื่องที่ผ่านมาวินัยก็คือ ให้ความต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเพื่อนจะทุกข์ จะลำบาก คราวไหนตอนไหนก็ตาม เรายืนอยู่เคียงข้างเขาเสมอ อย่างกับ มอตโต้ของบริษัทประกันเลยนะ ก็คือไปยืนอยู่เคียงข้างเขาตลอดไม่ได้หมายความว่าเป็นประกันชีวิตที่ว่ารถชนเมื่อไหร่มาอยู่ข้างๆเราตลอดอะไรอย่างนี้เป็นต้นไม่ใช่ ก็คือให้เป็นเพื่อนที่ดีที่พร้อมที่จะให้การช่วยเหลือเขาตลอดเพื่อนทุกข์ โศกลำบากยากร้องไห้น้ำตาไหลเมื่อไหร่ เอ้ย มีอะไรบอกได้นะพร้อมที่จะรับโทรศัพท์และเป็นที่ปรึกษาแล้วก็ให้กำลังใจอะไรอย่างนี้เป็นต้นอันนี้คือเพื่อนนะ บางทีเราอาจจะมีแฟนหลายคน บางทีเราอาจจะมี สารพัดสารเพแหละนู่นนี่นั่นแต่สุดท้ายแล้วนะ ย้อนกลับไปเพื่อนที่เราสามารถที่จะพูดอะไรได้ตรงๆ บอกอะไรได้ง่ายๆ บางทีความเป็นเพื่อนมันตัดขาดกันบางทีก็ อาจจะดูเหมือนง่ายเหมือนยากนะแต่ว่าเอาเถอะ มันต้องมีสักคนน่ะเพื่อนแท้ มันต้องมีสักคนหนึ่งแหละ ถ้าบางคนบอกว่ายังไงก็ไม่มีไม่เคยมีเพื่อน ลองไปตรวจสอบคุณสมบัติของตัวเองดูว่าตัวเราเองเนี่ยเหมาะที่จะเป็นเพื่อนชาวบ้านเขาไหม บางทีเนี่ยไม่ใช่ใครหรอกคนที่อยู่หน้ากระจกนั่นแหละลองไปส่องดู อันนี้แหละคุณสมบัติไม่พร้อมที่จะเป็นเพื่อนใคร เพราะฉะนั้น ต้องตรวจสอบให้ดีหมด ข้อสุดท้ายนะยังมีข้อหนึ่ง มีความซื่อสัตย์จริงใจต่อกันนะ นี่ก็คือ ทิศเบื้องซ้ายว่ามิตรนั้นควรบำรุง ควรปฏิบัติต่อกันด้วย ลักษณะอย่างนี้ทั้ง5ประการ นะวันนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เรา support เขา4ข้อแรกนั้นเขาเรียกว่าสังคหวัตถุ4ก็คือ คุณเครื่อง4ประการในการสงเคราะห์ คุณเครื่อง4ประการในการสงเคราะห์ซึ่งกันและกัน แล้วก็เพิ่มข้อสุดท้ายก็คือมีความจริงใจ จะสังเกตว่า main idea สำคัญที่ ทำให้เรา ได้รับการนิยาม ว่าเป็นเพื่อนอย่างแท้จริง คือความจริงใจ เพราะฉะนั้น ใครที่คิดจะเป็นเพื่อนใคร หรือใครที่คิดว่าเรามีเพื่อนหรือไม่มีเพื่อนอะไรก็แล้วแต่ลองหาเพื่อนที่มีความจริงใจกับเราอย่างแท้จริง คนนั้นแหละ คือ คุณสมบัติที่สำคัญที่สุดในการเป็นเพื่อน เพราะฉะนั้นวันนี้ลองหาเพื่อนที่จริงใจกับเรา แต่ก่อนที่เราจะหาคนที่จริงใจกับเรา เราน่ะ จริงใจกับเขาบ้างหรือเปล่า เท่านั้นเอง แล้วก็เราพร้อมที่จะให้อะไรบ้างไหม เราพร้อมที่จะมีคำพูดดีๆเสริมกำลังใจให้กำลังใจ support เขาบ้างไหม เราพร้อมที่จะให้ความช่วยเหลืออะไรเขาบ้างไหม หรือ เราพร้อมที่จะยืนเคียงข้างเขาในยามที่เขา ไม่มีใครในยามที่เขาไปไหนไม่ได้ในการที่เขา ล้มแล้วเขาลุกไม่ไหวเนี่ย พร้อมที่จะเป็นแขนให้เขาประคองได้หรือเปล่า และท้ายที่สุดความจริงใจที่มีให้เพื่อน มันมีจริงไหมหรือว่า เราก็ไม่เคยจริงใจกับใคร แล้วก็คบไว้งั้นๆถ้าคุณคิดว่าคุณคบไว้งั้นๆคุณก็ได้อะไรที่แบบงั้นๆนั่นแหละ ทำอะไรก็ได้อย่างนั้นทุกสิ่งกฎแห่งกรรมมีอยู่ สำหรับวันนี้ก็ฝากเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ขอให้ทุกท่านทำหน้าที่เพื่อน ที่ดี โดยทำหน้าที่ออกไปจากใจของเรา ขอเจริญพร